ครับ อันนี้เป็นป้ายไฟนะครับนี่ เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกแท้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ป้ายไฟ แรดฟิงพาวเวอร์นะครับ มี 2 อันนะครับ มีออฟโรดแรดฟิง แรดโรดนะครับ มี 2 อันนะครับ ส่วนป้ายนี้นะครับ เป็นภาพเก่านะครับ ดูตัวหนังสือแล้วเป็นทางงานรัสเซียนะครับ นี่กระดาษกาวข้างหลังเป็นงานเก่าเลยนะครับ ขอบไม้นะครับ ยาวประมาณ 90 เซน สูงประมาณ 40 เซนนะครับ เป็น 3 ภาพติดกันนะครับ ส่วนนี้เป็นหุ่นนะครับ หุ่นในกล่อง ส่วนนี้เป็นภาพนะครับ ภาพเปลือกหอยงานจีนนะครับ นี่จะมีชุดเดียวนะครับ เป็นการชำรุดด้วยนะครับ แต่สวยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ โดยมากแล้วจะเป็นสีล้วน แต่นี่เขาจะเป็นภาพข้างหลังเป็นต้นไม้ด้วยนะครับ เป็นป่าไม้เป็นหญ้าสวยนะครับตัวนี้ แต่ก็ชำรุดนะครับ ส่วนนี้ในหลวง ร.9 นะครับ ภาพนะครับ กรอบภาพ สวยนะครับ ส่วนนี้เป็นโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ ติดผิดด้าน ด้านผิดด้านนะครับ <laughs> โจ๊กเกอร์นะครับ ส่วนนี้เป็นภาพวาดนะครับ บนผ้านะครับ ส่วนนี้เป็นงานไม้นะครับ นี่เป็นชาวเขานะครับ เป็นงานชาวเขาแกะนะครับ สวยงาม นี่นาฬิกานะครับ ไซโก้นะครับ ตอนนี้นาฬิกาไซโก้ ลานยังใช้ได้อยู่นะครับ ต้องเอาไปหยอดน้ำมันนิดนึง อันนี้ภาพวาดบนไม้สักนะครับ ภาพวาดหญิงไทยบนไม้สัก อันนี้ซูเปอร์แมนเป็นงานออมสินนะครับ เป็นงานออมสิน ส่วนนี้เป็นคันฉ่องนะครับ เป็นงานไม้สักนะครับ เป็นงานไม้สักนะครับ จะมีไม้อัดก็อยู่ 2 จุดนะครับ คือจุดใต้ล่างนี้นะครับ อันนี้คือไม้อัดอันเดียว แล้วก็ข้างหลังด้วยนะครับ ข้างหลังด้านในนะครับ จะเป็นไม้อัด นอกนั้นเป็นไม้แท้หมดนะครับ เป็นไม้สักแท้หมดนะครับ เป็นงานไม้สักแท้หมด ส่วนอันนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ เป็นชาวคนป่านะครับ นี่ ส่วนนี้เป็นงานไม้นะครับ นี่ชาละวัน เป็นงานไม้ชาละวันทำท่ากวนๆนะครับ ส่วนนี้เป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าเก่าทรงโบราณนะครับ